ดวงชะตาของชาวราศีเมษชีวิตเอาแน่เอานอนไม่ได้ ชะตาบทจะรวยก็รวยไม่หยุด ครับปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตาของท่านเอาแน่เอานอนไม่ได้ ท่านจะรวยขึ้นมาทันทีทันใด ชาวราศีเมษจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ตอนบทไม่มีไม่มีอะไรเลย ตอนบทจะมีโอ้โหเงินมาจากไหนไม่ทราบ เงินทองมันไหลมาจากไหนไม่ทราบการมองการไกลถึงอนาคตการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาสามารถปรับปรุงแก้ไขได้อย่างรวดเร็วทันทีทันใดอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาจะเป็นม้าพยองฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาในโชคชะตาของท่านนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้การเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับเงินทองจะไหลมาเทมานะครับสับสนงงงวย นะครับอยู่วันดีคืนดีก็เป็นเศรษฐีขึ้นมา มีใครนำเงินนำทองเข้ามาให้แก่ท่าน ทำให้ท่านรู้สึกว่าโอ้โห ชะตาชีวิตของข้าพเจ้า กำลังจะเปลี่ยนไป จะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาข้าพเจ้าเปิดแล้วรวยแล้วรวยเลยรวย ทำไมมันจะถึงขั้นนั้น อะไรถึงจะเป็นอย่างนั้นอะไรถึงจะทำให้สุขสมสมหวังดังใจหมาย อะไรที่จะทำให้ชะตาชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงพัฒนาการจัดแจงตามแบบแผน วงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว ท่านจะได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็นจะทำให้ท่านได้สุขสมหวังดังใจหมาย นะครับเงินจะเหมือนหล่นลงมาจากฟ้านะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับเกิดความมั่นคงในการเปลี่ยนแปลง เกิดความมั่นคงในการพัฒนาจะทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะได้รวยกันยาวๆ ไม่ใช่รวยวันนี้พรุ่งนี้จนนะครับไม่ว่ารวยวันนี้พรุ่งนี้จนนะครับรวยพรุ่งนี้พรุ่งนี้มะรืนจน นะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆกับชาวราศีเมษแต่โชคชะตาของท่านขอทำนายว่า ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาจะเปลี่ยนเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาโชคชะตาของท่านจะมีใครบางคนเข้ามากระทบ กระทบกระทั่งแต่ว่าท่านถือไพ่เหนือกว่า ท่านมีอำนาจมากกว่าท่านเก่งกว่านะครับท่านปราบศัตรูหมู่มารได้เรียบราบคาบ ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา มีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนามีการเปลี่ยนแปลงและได้ข่าวดีจากใครบางคน ท่านจะได้รับข่าวดีสุขสมสมหวังนะครับเร็วๆนี้ขอทำนายว่า จะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะมีใครบางคนเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง จะทำให้ท่านได้รับเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น ความสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเป็นเศรษฐีเงินล้านเร็วๆนี้แล้วครับ ครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับใครบางคนจะได้บอกข่าวดีและพูดคุยเจรจาต่อรอง เงินทองไหลมาเทมานะครับจะมีคู่ครองเข้ามาและจะทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายและเขาจะนำข้าวของเงินทองแก้วแหวนเงินทองเข้าไปสู่ครอบครัวของท่าน ทุกคนจะยินดีปรีดากับคนในครอบครัวเหมือนดัง นะครับบุญกุศลวาสนาที่ท่านได้รับ นะครับความสวยสดงดงามของท่านจะทำให้เจอคู่รักเก่า เพื่อนรักเก่าแต่ถ้ารู้สึกไม่ดีก็หลบห่างออกไป แต่ถ้ารู้สึกดีก็ควรนำพาซึ่งโชคลาภบารมีความรักให้แก่ท่าน ท่านควรที่จะต้องบอกกล่าวพูดคุยเจรจากับใครบางคน นะครับจงสร้างคุณงามความดีต่อไปเรื่อยๆ ใครรักเราเราก็รักกลับ ใครไม่รักเราเราอย่าไปรักกลับเพราะว่าเสียเวลา เสียเวลาเสียความรู้สึก เสียทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเสียไปเพื่ออะไร การตัดสินใจเป็นดาบสองไขว้ คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข บำรุงนะครับบำรุงดวงชะตา ฟื้นฟูโชคชะตา การจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างถึงเวลาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว มีการลื่นเริงสนุกสนานมีโอกาสมีความสุขมีความพึงพอใจ มีการกลับมาพบอีกครั้งหนึ่ง มีการอยู่ร่วมกับคนในครอบครัว เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขมีงานอดิเรก มีการทำสิ่งต่างๆเพื่อความสนุกมีความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ มีการจัดนิทรรศการเฉลิมฉลองในครอบครัวเป็นคนที่มีอนาคตที่ดีมีแต่ความสุข ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขเป็นคนที่ขี้เล่น มีจิตใจที่ดีมีความต้องการที่เป็นอิสระ การได้รับเงินสนับสนุนการเฉลิมฉลองมีการแบ่งปันเวลาที่ดีให้แก่กันและกัน มีการตั้งครรภ์เป็นความหมายของไพ่ นะครับโชคชะตาบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับท่านได้เปิดไพ่เป็นย้ำชะตาเป็นดวงชะตาที่ดีแล้วจะได้พบกับความสำเร็จจะได้รับการรักษาบำบัดสุขภาพ ช่วงต้นของชีวิตจะพบกับความสุข สุขสมสมหวังดังใจหมายสถานการณ์ต่างๆจะมีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวพันเฉลิมฉลองในช่วงเวลาแห่งความสุข เพราะฉะนั้นช่วงชราแห่งความสุขถึงเวลาท่านจะต้องมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานงานสังสรรค์งานเฉลิมฉลองการเรียนจบ การเกิดใหม่การตื่นเต้นนะครับการสนุกสนานรื่นเริงข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านในปีนี้ โชคชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาการพักผ่อนที่สมควรเหมาะสมนะครับผมนอนหลับให้พอเพียง นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับการพัฒนาความสนุกสงบสุขความสนุกสนานการทำงานอย่างสำเร็จ เป็นเหตุที่จะน่าจดจำเป็นช่วงเวลาที่ดีมีความสนุกสนานเป็นมิตรนะครับมิตรภาพ นะครับความสุขความมั่นคงนะครับมีเพื่อนหรือหุ้นส่วนนะครับธุรกิจ มีการซื้อบ้านการรับตำแหน่งจนสำเร็จนะครับ ช่วงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตาอาจจะมีเรื่องโศกเศร้าเข้ามาบ้างการเสียใจ นะครับการตำหนิตนเองการหลั่งเลือดนะครับการคิดมากนะครับอย่าไปสนใจมากครับเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้แหละ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้มันมีขึ้นมีลงควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและดวงชะตาของท่านจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับท่านจะได้ทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้สร้างคุณงามความดีกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับช่วงชะตาจะได้รับสิ่งที่ควรสมควรที่จะได้รับ การช่วยเหลือการบริจาคนะครับการพูดคุยการกุศลการชำระหนี้สินการได้รับผลตอบแทนที่ดี มีการจัดการมีการให้ความคิดจินตนาการการให้เวลาหรือการให้เงินมีการให้ความเป็นเจ้าของ เป็นการให้การจ่ายค่าราคา สำหรับใครบางคน นะครับทำงานล่วงหน้าก็ต้องได้เงินสินะครับทำงานเกินเวลาก็ต้องได้เงินสินะครับเพราะฉะนั้นจะต้องจัดแจงเวลาให้ดี นะครับการที่ท่านทำสิ่งใดในในช่วงชะตาปีนี้ก็จะได้เงินสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตลอดตลอดชีวิตต่อจากนี้ไป จะรวยรวยรวยนะครับรวยรวยรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จรวยรวยรวย นะครับโชคชะตาบ่งบอกได้เลยว่าท่านจะได้รับข่าวดีไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองนะครับของขวัญต่างๆ จะได้รับโอกาสจากการทำธุรกิจ ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้คนอื่นคุณจะได้รับการชำระหนี้นั้นคืน นะครับได้เงินคืนนะ นะครับแต่ต้องไปทวงนะครับแต่ต้องไปทวง นะครับการบรรลุเป้าหมายคุณอาจจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้พัฒนากับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายการริเริ่มเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวเลือกสวนไร่นา นะครับจะทำสิ่งใดนะครับก็ต้องริเริ่มเพราะฉะนั้นการริเริ่มของท่านท่านควรที่จะต้องค่อยๆริเริ่มไม่ต้องเร่งรีบร้อนเพราะว่าโชคชะตาของท่านยังไงก็เป็นของท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ท่านจะได้คิดปรารถนาจินตนาการในหัวมีเมฆบอกเป็นคนที่ไม่มีสมาธิในบางช่วงแต่ยังไงก็แล้วแต่ช่วงเวลาช่วงนั้นมันเป็นช่วงแห่งความยากลำบากได้ผ่านพ้นหมดไปสิ้นแล้วไม่สามารถตัดสินใจในสิ่งไหนที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนเลยจะเกิดเรื่องราวต่างๆที่ท่านไม่แน่ใจในโชคชะตา นะครับการตึงเครียดการผิดหวังเกิดขึ้นแต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆมีไม่ดีแล้วก็กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งท่านจะได้รับความสนุกสนานความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีความสุขภาพที่ดี นะครับมีความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีปรารถนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จมีผลกำไร การมีชีวิตที่หรูหรานะครับจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาได้ไปพักผ่อนในสถานที่ต่างๆขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญครับ ชาวราศีเมษสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้น กับตัวท่านตลอดชีวิตแล้วครับครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อติดตามช่องของเรานะครับสวัสดีครับ